สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ งานเข้าค่ะ เจ้าพ่อโดนหมัดได้มาตัวหนึ่งค่ะ ตัวเล็กมากค่ะ แทบมองไม่เห็นเลยอะ
เนี่ยเราก็อาบน้ำแล้วนะ แต่มันอยู่ที่ไหนฮะ อยู่ในรถแกบอก เพิ่งจะเจอค่ะ นี่กัดจนแดงฉ่ำเลย นี่ค่ะทุกคน ตัวเล็กๆนี่ เราเลยมองไม่เห็นค่ะนี่ เห็นไหม เดี๋ยวยายวันจะเปิดไฟให้ดูนะ ไม่เห็นเลย นี่ยายวันเอาแหนบหนีบนะคะ นี่เอาแหนบหนีบค่ะ นี่ นี่คือตัวมันนะ แต่เมื่อก่อนยายวันก็ไปกับเพื่อนนะ เป็น 10 เที่ยวนะ ก็ไม่เห็นมีค่ะ มันเพิ่งจะออกมาในหน้านี้ค่ะนี่ หน้าที่มันใบไม้ร่วงนะ นี่ค่ะ เห็นไหม ตัวน้อยๆนี่ มันดูดเลือดนะ ทำยังไงเนาะทุกคนถึงจะเห็นมันชัดๆนะ นี่ โดนกัดซะแดงเลยอะ่ะ มันกัดทั้งคืนเลย มันต้องอยู่ในที่นอนหรือเปล่าอะ นี่ค่ะทุกคน สงสัยจะไม่กล้าพาเข้าไปอีกแล้วค่ะ แต่ยายวันเอาเจลใส่นะ เอาเจลที่ล้างมือนะคะ แก้ไอ้นี่เนาะ แก้ไอ้โควิดนะคะ ค่อยรู้ว่ามันจะตายไหม นี่ค่ะ มันตัวเล็กมากนะทุกคนเห็นไหมนี่ ยายวันเอาเจลหยอดนะ เอาเจลที่ล้างมือนะ นี่ เลือดเต็มเลยอะ มันกัดทั้งคืนนะคะ ให้ดูความเล็กของมันอะเล็กนิดเดียวอะมันก็กัดยายวันเหมือนกันนะ ยายวันก็ได้มาตัวหนึ่ง แต่ยายวันก็เห็นเนาะ ตอนมาเราก็มาเช็คดูนะ มันก็เห็นนะ แต่นี่เพิ่งมากัดอีกในวันหนึ่งนะคะ สงสัยจะอยู่ในที่นอนนะโห มันน่ากลัวเลยทุกคน เพราะว่ามันตัวเล็กมากอะ่ะ นี่เวลาเข้าป่าอีกรอบหนึ่งนี่ต้องสังเกตแล้วนี่ เห็นไหม ทำยังไงทุกคนถึงจะมองเห็นตัวมันชัดๆ มันกินเลือดค่ะทุกคน กินเลือดของเจ้าพ่อจนแดงเลยค่ะ นี่ตัวเห็บนะคะ เนี่ย ตัวเล็กมากเลย แล้วเราไม่สามารถที่จะเห็นมันได้นะ ก็อาบน้ำขัดตัวแล้วก็ยังจะมากัดค่ะ นะ ว่ามันจะร่วงอยู่บนหัวหรือเปล่า มากับหัวเราหรือเปล่าเนาะ นี่ค่ะ โอ้ น่ากลัวดีแบบนี้น่ะ งานเข้าค่ะเจ้าพ่อโดนเห็บกัดค่ะนี่ ตัวน้อยมากเลยทุกคน ตัวเล็กนิดเดียวนี่ โอ้ ใครๆเข้าป่าก็ต้องระวังนะคะช่วงนี้ เพราะว่ามันต้องลงมาในช่วงนี้ค่ะ นะ มันลงมาจากกับใบไม้ร่วงเนาะ Du holder fedt. Holder. เราจะต้องเผามันนะคะทุกคน เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวยายวันจะเผานะคะ นี่ เพราะว่ามันต้องเผานะ ไม่งั้นมันไม่ตายนะ เผาเลยค่ะ นี่ตัวมันอยู่นี่นะ ดำๆนี่ค่ะ ตัวน้อยมากนะ ตัวมันน้อยมากค่ะทุกคน เราต้องเผามันค่ะ มันจะได้ตายเนาะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคน ต้องระวังแล้วเวลาเข้าป่าคราวหน้านี่ต้องเช็คให้ดีเลยอะ่ะ เพราะมันมีตัวเห็บค่ะ แล้วก็ตัวเล็กมากเลยไม่สามารถที่จะมองเห็นนะคะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย